ได้
พากันได้หยังกินคะสาว ยังสิมายืนในซ่องอย่างนี้
อยากเห็นไง
สวยอยู่ พี่ถ่ายคลิป มานั่งลงตรงนี้แล้วเร็วจะสัมภาษณ์ได้ยังกิน ได้ยังสู้ ลูกชายหลากิน หนูได้อะไรคะของหนูอะ บักลาได้ยังครับ
ครับ
บักลาได้ยัง พอไปมันห่อนไปถ้ามันห่อนก็เปิดออกมาเลย เอาได้บ่
ได้ได้อยู่
มีแนวหยิบบ่ มันห่อนเด้นั่นหยิบบ่ได้ห่อนบ่ ทานบ่ทันห่อนถอดกดไหม
โอ้ตัวไก่ห่อน
ฮะ
ไก่ฮ้อน
ห่อนห่อนสิ
ไก่ห่อนไก่จานมั้ง
บักลากระดาษเปียกหยิบติล่ะ ดึงเอากระดาษเปียกหยิบมันห่อนมันสิ แตก เออหยิบเอาสองแผ่นแล้วก็ไปหยิบ มันสิมันสิหลุดมือมันห่อนเด้บ่แม่นบ่ห่อนตาไก่ตาไก่ยังห่อน จานมันเป็นเซรามิกมันต้องร้อนอยู่แล้ว ครับมันสั่นล่ะ เพิ่งพี่น้องคนใดยังกิน มีว่าสิบ่กินน้ำกันเลยเนาะ อืมอะไรจริงๆเนาะจ้ะ
ยังหัวถ่ายนะ
ได้กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มาลูก ซอสเวลาที่ใส่ถั่วเวลาใส่มาใส่กับข้าวเวลาน้ำถ้อยล่าง นี่ซอนอยู่พี่ซอนสมอยู่พี่ เอาถั่วมาใส่ของบังลา หนูได้อะไรเมื่อกี้
หนูได้ซอยจุ อุ๊ย
จริงเหรอ ไหนลองดู
โมเมน
นี่อย่างนี้
ลวกจิ้มซื่อ
อ๋อลวกจิ้ม อันนี้คืออะไร
หมูไง
อ๋อมันเสียงยังแตก ลวกจิ้มค่ะ บังลาได้ยังวะหัน
ฮะ
เขาเซเวบังลาได้ยังวะหัน
ได้สี่
ฮะ
ได้สี่
ได้คิม โอ้ยปวดหัวน้ำลูก ปวดหัวน้ำลูกยันลูกยันลูกยันผู้ให้ลูกซื้อตะคิมโอ้ยปวดหัว
เอาเขา เขาจะเป็นบ้าไหม
โอ้ยยี่ปอข่อยเลย ผู้ดีแล้ว ผู้ดีแล้วครับ
ไม่มาซิว
นี่เขาเป็นซิวแล้วเห็นบ่
โอ้ย ปวดหัวหนักก็เกาอีก เป็นสิวกับว่าได้
เอาอย่างการเป็นสิวเนี่ยมันถือว่าเราเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นะลูกเข้าใจ
บักลาจะเป็นนุ่มแม่ลูกบักลาก็เลยมีสิวแม่
แมนแมน
คนขึ้นไป
นะ โอ้ยหาซื้อดี
นั่นเสียงแตกแล้วเนาะ
ยิง ยิงไทยใจงามไงนางขับเพียบอีกครับ
โอ้ยตายแล้ว ลูกชายไปนั่งพับเปียกเขาโอ้ยพอปวดหัว
เจ้า
เอ้าเป็นอย่างก็ได้ลูกว่าถ้าเป็นคนดี เนาะ อืมเอานางพับเปียกกับนางพับเปียบ สวยซะย่างเขาว่าเป็นอย่างดอก ชิมน้ำหน่อย
แบบเนี้ย
ชิมน้ำเนี่ยเอาคือพ่อแกดีๆใส่ถ้วยดีๆไหมสาว เออนั่นแหละถ้วยหนูก็มีเนี่ย พอสิบ่กินข้าวแรงน้ำมูกับโอ๊ตบ่ได้หรอกพี่น้องเขากินยั่ว สกายไรขาเรามากินข้างล่าง ดูลานเบอร์ซ่า
บอกแล้ว
อืมเจเลี้ยงยังมือนี่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
สี่
สุกี้เหรอ อะไรอ่ะ
มันคือใส่เส้นมีให้
ได้ยินว่าสุกี้ได้ยินเป็นเส้นมีบ่
ไม่รู้สึก
ไม่เส้นมันน่าจะเบิด